สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน อ๊อฟเรื่องเล่านะครับของคนที่หมดจากพนัน ตอนนี้ก็ไอยังไม่หายนะครับทุกคน แต่ก็เบาขึ้นแล้ว ก็อย่างว่าครับ เวลาคุยคลิปไป มันก็จะคันคอนะครับทุกคน เพราะว่าเสียงมันก็ยังไม่เป็นปกติ และผมเองก็จะลงคลิปอีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวก็หยุดวันอังคารกับวันพุธหรือวันพฤหัสนะครับ พักเสียงให้มันดีก่อนนะครับทุกคน และวันนี้ตัวผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับน้องผู้ชายคนหนึ่ง นามสมมติว่าน้องเอก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวของน้องน่ะระบายความในใจ เพิ่งหมดจากพนันสล็อตเกมกำนันสาวนะครับ ตอนนั้นก็จะเอาแค่ร้อยสองร้อยเอง แต่เล่นไปเล่นมามันมันครับทุกคน หมดไม่เยอะหรอก ห้าหมื่นสอง นั่นแหละครับ น้องระบายให้ผมฟังหมดเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน ผมขอนำทุกคน ไปฟังเรื่องราวในวันนั้นของน้องเอไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อจริง ขอเรียกตัวเองว่า เอ ก็แล้วกันนะครับ ผมอายุ สามสิบห้า ปี เป็นคนธรรมดา ทำงานประจำ ตื่นเช้ากลับเย็น ชีวิตวนๆอยู่แบบนี้มาหลายปี ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนเลว ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้โกง ผมแค่เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าควบคุมตัวเองได้ และความคิดนี้มันพาผมมาถึงจุดที่เงินในบัญชีจาก ห้าหมื่นสองพัน เหลือ สิบสาม บาท ผมยังจำเช้าวันนั้นได้ ก่อนเลิกงาน ผมเปิดแอปธนาคารดู ตัวเลขขึ้นชัดมาก ห้าหมื่นสองพัน บาท มันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่มันคือเงินที่ผมอุ่นใจ เงินที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยชีวิตก็ยังไม่พัง ผมทำงานทั้งวัน เหนื่อยเครียด แต่ก็ผ่านไปได้ พอเลิกงานกลับมาถึงบ้าน บ้านเงียบมาก ผมนั่งอยู่คนเดียว เปิดทีวีทิ้งไว้ แต่ผมไม่ดูครับ มือก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ผมไม่ได้คิดอะไรซับซ้อน ไม่ได้คิดจะเอาคืน ไม่ได้คิดจะรวย แต่ในหัวผมตอนนั้นมีแค่ประโยคเดียวก็คือขอเล่นสนุกสนุก ได้สักร้อยสองร้อยก็พอ แล้วผมก็เปิดเกมขึ้นมา เกมกำนันสาวหรือสาวคาวบอยนะครับ ผมเคยเห็นคนเล่น เคยดูคลิป รู้ว่ามันเป็นเกมที่ถ้าแตกก็แตกแรงหรือแตกหนักนะครับทุกคน แต่ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อฟรี ผมเป็นสายปั่น ผมเชื่อว่าปั่นแล้วคุมได้ ผมเชื่อว่าผมดูจังหวะเป็น ผมเชื่อในสายตาตัวเอง ผมเติมเงินเข้าไปครั้งแรกห้าร้อยบาท ตอนนั้นใจผมยังปกติ ยังไม่ได้รีบ ยังไม่เร่งนะครับทุกคน ผมดูสัญลักษณ์ในเกม ไม่ว่าจะเป็นตัว A K Q J ปืน ขวดเหล้า ตู้เซฟ แล้วก็หมวก รวมถึง scatter ตัวสีทอง ที่ผมเฝ้ารอ มันเข้าไม่เยอะ แต่ก็ไม่หายทันที ได้คืนมาบ้าง เสียไปบ้าง ตรงนี้แหละครับ ที่เกมมันทำงาน มันไม่ให้คุณชนะ แต่ก็ไม่ให้คุณแพ้ ก็คืออัลกอริทึมของมันนะครับ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ยังไหว พอเงินจากห้าร้อยเริ่มเหลือน้อย แทนที่ผมจะหยุด ผมกลับคิดว่า เติมอีกหน่อย เดี๋ยวก็ได้คืน ยังมีเวลาว่างอยู่นะครับ ผมเติมเข้าไปอีก หนึ่งพัน บาท จากตรงนี้มือผมเริ่มเร็วขึ้น ผมเริ่มกดสปินถี่ขึ้นนะครับ ไม่รอไม่ดู scatter ขึ้นมาสองตัวแล้วหาย เปินเรียงแต่ก็ไม่เข้า มันเหมือนเกมกำลังแซวผม เหมือนมันบอกว่าอีกนิดเดียวเอง ทั้งที่ความจริงมันกำลังดูดเงินของผม ตอนนั้นผมเลิกคิดถึงเรื่องเงินร้อยสองร้อยแล้ว ผมคิดแค่ว่า ขอทุนคืนก่อนก็พอ ผมเริ่มเพิ่มเบท เป็นเบทละ ยี่สิบ บาทนะครับทุกคน คนที่ไม่เคยเล่นอาจจะไม่เข้าใจ แต่คนที่เคยเล่นจะรู้ว่าเบท ยี่สิบ บาท คือจุดที่ใจเริ่มไม่เหมือนเดิมนะครับ เงินมันหายเร็วมาก เร็วแบบที่สมองมันตามไม่ทัน แต่ผมไม่หยุด เพราะผมคิดว่าถ้ามันไม่เข้า มันก็ต้องเข้าในอีกไม่กี่ตาข้างหน้า ผมปั่น แล้วก็ปั่น เสียงเกม ภาพแตก เอฟเฟกต์ ทุกอย่างมันดูมีหวัง ทั้งที่ความจริงมันไม่มีอะไรเลย ผมไม่รู้เวลา ไม่รู้ว่ากี่โมง รู้ตัวอีกทีผ่านไปเกินสี่ชั่วโมง ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแอปธนาคารจาก ห้าหมื่นสองพัน เหลือ สิบสาม บาท ผมนั่งนิ่ง ไม่ร้อง ไม่ด่า มันเป็นความรู้สึกว่าง หน้าชา เหมือนสมองดับ ผมไม่ได้คิดว่าซวย ผมคิดว่ากูโง่เอง เงินมันไม่ได้หาย เพราะใครโกง มันหายเพราะผมไม่ยอมหยุด ถ้าวันนั้นผมหยุดตั้งแต่เสียห้าร้อยนะ ถ้าวันนั้นผมยอมแพ้ วันนี้ผมคงไม่ต้องมานั่งเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่ผมไม่หยุด เพราะคิดว่า หรือเพราะคำว่าเดี๋ยวก็ได้คืน ผมอยากให้ทุกคนฟังอยู่ รู้ไว้เลยว่า เกมมันไม่ได้แพ้ เกมมันไม่ได้พลาด มันถูกออกแบบมาให้คุณคิดว่าใกล้หรือเกือบได้ แต่ปลายทางมันคือศูนย์นะครับทุกคน ก็เหมือนที่น้องเอเป็นอยู่นั่นแหละครับ ถ้าคุณยังคิดว่าตัวเองคุมได้ ผมคือหลักฐานชิ้นดีนะครับ ว่าคนที่คิดแบบนั้นไปจบตรงไหน คืนนี้ผมเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เพื่อให้ใครกลัว แต่เพื่อให้คุณไม่ต้องมาเล่าเรื่องแบบผม วงเล็บหมดตัวนะครับ ขอบคุณครับ ที่ฟังจนจบครับผม จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของน้องเอ น้องเอก็เล่าให้ผมฟังหมดนะครับ ว่าคืนนั้นเนี่ย มันเหมือนจะหยุดครับ แต่มันหยุดไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน ก็คือเกมสาวคาวบอยเนี่ย มันจะคูณต่อเนื่องคือแปด สิบหก สามสิบสอง หรือหกสิบสี่ ในครั้งก่อนเลยเนี่ยน้อง เอ เนี่ย เคย ได้คูณยันหกสิบสี่ ตอนนั้นเติมไปแค่สามร้อยได้มาประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ดีใจมาก และตอนที่เกมมันแจกเนี่ย เติมไปหรือเล่นไปไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงหรอกครับได้กำไรแล้ว คือมันได้ไว แต่ตอนที่เสียเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ ปั่นไป scatter มาทีละตัวสองตัว แต่ก็ไม่ได้อะไร หรือได้แจกแตกในเกมอะ น้อยมากครับทุกคน แล้ว bet ละยี่สิบบาทด้วย ไวหรือไม่ไว ก็ลองคิดดู ปั่นสิบตา ถ้าไม่เข้าเลย นั่นคือเสียสองร้อย เงินสองร้อยทำอะไรได้บ้าง ซื้อข้าว ซื้อน้ำ หรือซื้ออย่างอื่นนะครับทุกคน มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ตัวผมเอง ก็เข้าใจนะครับทุกคน ว่าตอนที่พวกเราหัวร้อน ใจร้อนเนี่ย เราจะไม่นึกถึงคลิปที่ผมอะ เคยเล่าให้ทุกคนฟัง หรือไม่นึกถึงคำพูด ที่ผมบอกทุกคน หรือคำพูดของครอบครัวที่เตือนเรา เราอยู่กับมันครับเวลานั้น คืออยู่ด้วยกันสองคน ใจของเราจะบังคับให้เราเติมเล่น ไม่ยอมแพ้ เชื่อผมดิ ยากที่คุณจะออกมา หลายคน หรือพวกเราทุกคน เคยคิดไว้ว่าการเลิกพนันมันอยู่ที่ใจ ทุกคนนึกภาพออกหรือยัง ว่าถ้าเราอยู่กับมันสองคนเนี่ยใจเราจะพาเราเลิกไหม บางคนก็บอกว่าเออพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพูดถูกใจเรามันจะพาเราเล่นครับ ยังไงก็หมด ไม่เห็นผมเตือนคุณในคลิปเหรอว่าอย่ามีเงินในบัญชี เราต้องเอาการกระทำเนี่ย พาใจเลิกครับ ใจมันอยากเล่นแต่ไม่มีเงิน มันก็ไปต่อไม่ได้แต่มันจะหงุดหงิดและทรมาน เท่านั้นเองเราเดินหนี เราไม่เปิดแอป เราไม่มีเงิน ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมาจากใจเราอ่ะชอบพาเราไป ไปให้คำแนะนำกับพวกเพื่อนไปดูเขาแล้วใจก็อยากเล่น ทีนี้ก็สั่งการมาที่นิ้วมือ ไปเปิดดูแอปธนาคารถ้ามีเงินเนี่ยเอาไม่อยู่อย่างแน่นอน เล่นแน่นอนครับ แต่ถ้าไม่มีเงินก็ได้แค่หวาดเสียว ใช่ไหมครับทุกคน ก็คือไม่มีเงินอ่ะ ไม่ได้เล่นต่อ ก็จบที่ตรงนั้นเอง ขอให้พวกเราอ่ะตั้งใจนะครับ อย่าคิดว่าเลิกพนันมันอยู่ที่ใจ เลิกพนันมันต้องอยู่ที่เงินไม่มีครับ ตัดช่องทางทุกอย่าง ตอนที่เราไม่มีเงินเนี่ย ผมถามหน่อย พวกเราเป็นยังไงบ้าง คิดถึงครอบครัว เราพลาดแล้ว สงสารแฟน เราเคยหมดเยอะ เราจะคิดออกมาเป็นฉากๆเลยครับ เราเป็นคนดีมาก นั่นคือไม่มีเงิน แต่ถ้าเรามีเงินในบัญชีเมื่อไหร่ อ่ะผมขอกำหนดไว้ที่ประมาณ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาท นี่แหละครับ มันเริ่มละ เริ่มจากตรงไหนก่อน สิ่งเล็กๆ อย่างเช่นหวย หรือไม่ไปเห็นเพื่อนเล่น แล้วตัวเองก็มีหนี้อยู่ อาจจะเป็นหนี้นอกระบบนะ หรือในระบบบางส่วน อยากจะอาศัยทางลัด เพื่อหาเงิน โดยกำหนดทุนไว้ที่ ห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน ถ้ามีความคิดแบบนี้เข้ามา ยังไงก็เล่นครับ หมดแน่นอน ดีไม่ดีนะเล่นได้กำไรจริงๆก็แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่เกินนี้หรอกครับ เดี๋ยวสักวันก็ต้องหมด แล้วจะเอาจนหมดบัญชี และสุดท้ายก็เครียดใหม่ ด่าตัวเองโทษตัวเองว่าทำไมต้องเล่น หาเหตุผลไม่เจอ ก็นี่แหละครับ เพราะเราทำตามใจ เราไม่ทำตามความถูกต้อง หรือไม่ทำตามที่ผมบอก ไม่มีวินัยให้กับตัวเอง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนต้องเชื่อผมนะครับ ว่าแอปธนาคารถามว่ามีอยู่ในเครื่องเป็นเรื่องที่ดีไหม ดี โอนเงินไปให้แฟนให้ลูกให้พ่อกับแม่เรามันง่าย มันสะดวกรวดเร็วเขาได้ใช้ แต่ถ้าคุณติดพนันหรือต้องการเลิกใหม่ๆ นั่นหมายความว่าเว็บพนันอาจจะได้เงินใช้จากคุณทุกวันทุกเดือนทุกปี แค่นี้แหละ ครอบครัวคุณก็จะไม่นึกถึง เพราะครอบครัวไม่ได้อยู่กับคุณตลอด แต่เว็บพนันมันอยู่กับคุณตลอด อยู่ในมือถือของคุณ คุณไม่ได้ตัดมันออก ไปจากชีวิตจริงๆ นี่แหละคือเหตุผลครับ ทำตามที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณคิดจะเลิกพนันจริงๆ คุณมีเงินในบัญชี ถึงคุณจะไม่พลาดในวันนี้ อีกสามวันข้างหน้าหรืออาทิตย์หนึ่ง คุณก็จะจะต้องพลาดครับ คุณเชื่อผมดิ อย่าไว้ใจตัวเองดีที่สุด ต้องมีวินัยจัดการใจตัวเอง ใช้การกระทำโอนเงินไปให้แฟน ให้ใครก็ได้ ดูแลให้เรา ถึงเราจะรอด แต่ถ้าเราทำตามใจ เราไม่รอดอย่างแน่นอน เชื่อผม ผมฟันธง ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเอนะครับ เสียแล้วเสียไปนะครับ ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ จาก ห้าหมื่นสองพัน เหลือ สิบสาม บาทนะครับ เงิน ห้าหมื่น กว่า ต้องคิดดูดีๆนะครับ ว่าเยอะหรือไม่เยอะ แบงค์พันห้าสิบสองใบนะครับทุกคน คิดง่ายๆเลย เอาแบบภาพให้เห็นเลยนะครับ หนักไหมครับทุกคน แต่ก็อย่างว่าเนาะ สิ่งเดียวที่ทำได้นะตอนนี้คือการยอมรับความจริงก็คือเลิกเล่นนะ นี่คือเป็นวิธีหรือความคิดที่ดีที่สุดแล้ว อย่าคิดอยากจะไปตามเอาคืน ไม่งั้นเราก็จะหมดเยอะ จุดนี้ผมอธิบายให้กับน้องเอฟังไปหมดแล้วนะครับทุกคน รวมถึงทุกคนด้วยนะครับ ใครที่มีเงินในบัญชีตอนนี้ก็ระวังให้ดีนะครับ ส่วนมากคำพูดของผมมันจะเป็นจริงซะด้วยดิ จากเสียร้อยหนึ่งกลายเป็นเสียหมื่นหนึ่งในบัญชี หรือบางคนอาจจะหมดเลยก็เป็นไปได้ ให้กำลังใจทุกคนเสมอนะครับ ขอให้เราเลิกพนันวันต่อวันให้ได้ แล้วก็เข้าใจคุณค่าของเงินให้มากกว่านี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ